สาธุคุณเอ้ย
กราบนมัสการพระเถระนุเถระพร้อมคณะสงฆ์และเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันชื่อนางสาวรัญญาอิบุญสุ
มานั่งพี่ก็ได้เธอมานั่งพี่ก็ได้หรือจะนั่งตรงกลางเลยก็ได้บอก
คนที่สองชื่อเด็กหญิงณฐาพรชัยโคตร คนที่สามชื่อเด็กหญิงนาธิดาศิริมาศ คนที่สี่ชื่อเด็กหญิงณัฐธิดาทิพย์สุวรรณ และคนสุดท้ายชื่อุเด็กหญิงเบญจมาศทิพย์สุวรรณ
สาธ
วันนี้พวกเราจะมาร้องสรพัญญะ ซึ่งมีสามกลอนด้วยกัน กลอนที่หนึ่งกลอนพระธาตุพนม สองกลอนไหลเรือไฟ สามกลอนลากลับบ้าน ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะเอามือลง พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยสรพันบ้านนาตงใหญ่มาแล้ว มีคลองโบราณเก่า ขอฝากซุ้มพ่อแม่เจ้า ขอได้ให้เบิ่งแยง คันผสมมาดแล้วผิดพลาดมโนไม้ หลวงพ่อพระองค์แสนให้ซอยสู้น้ำเกลือ คันผิดพลาดสิ่งใดนั้น คุณบิดอนมารดาให้สู้ซอย ขอฝากสารพันบ้านนาตงใหญ่ไว้ เพื่อครั้งหน้ายังสิได้ให้สืบสาน
สาธุเอากินน้ำซะก่อนครับผม
<chuckles>
ไอ้สารพัดกินน้ำซะก่อน
คอแห้งเลยเนาะ
ให้หนูกินน้ำก่อน
ครับโอ้ยแห้ง เขาบอกเอาน้ำเย็นมาเนาะน้ำเอาน้ำเย็นบ่
น้ำอุ่น
เอาอุ่นบ่ครับโอ้
น้ำเย็นบ่ได้แล้วเจ็บคอแหละเนาะ
มา
โอ้
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ นะโม ตั สสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พระธาตุพระนมนี้ เป็นเจดีย์อันอุดม
จะวัยรุ่นขนาด
ทางเป็นที่นิยมของปวงชนแต่เดิมมา
ไลฟ์สดบ่
สร้างไว้แต่คราวที่ องค์มุนีศาสดา ดับสิ้นสังขาราเสด็จเข้าสู่นิพพาน ประมาณได้แปดปี ปรากฏมีในตำนาน ว่ามีผู้เชี่ยวชาญขีณาสมศิษย์พระองค์ นามว่ากัสสปะ ผู้ไม่ลาจากธุดงค์ ท่านนั้นมีประสงค์ให้พระธาตุรุ่งเรืองนาม จึงนำเอาพระธาตุของพระศาสดาจารย์ พร้อมทั้งผู้เชี่ยวชาญ อรหันต์ห้าร้อยองค์ ออกมา ทางอากาศงามวิลาสดุจดังหงส์ มาถึงก็รีบลงสู่ภาคพื้นดังใจจง จึงได้ไปปรึกษาชวนพระยา พระองค์
ห้าพระองค์
เมื่อได้คำตกลง แล้วก็เริ่มก่ออุโม งค์ เสร็จแล้วจึงนำเอาธาตุหัวองค์พุทธองค์ ใส่ไว้ในอุโมงค์แล้วปิดไว้แต่นั้นมา ครั้งนั้นนครศรีโคตรบุรียังรุ่งเรือง เป็นเมืองที่ลือเรื่องจะรันเรื่องเป็นศักดิ์ศรี ได้ฝากของดีไว้ พวกเราได้เป็นโชคดี ควรเราจะเปรมปรีเชิดช่วยให้ดีเถิน
กินมาน้ำมา เอาน้ำ